เรื่องของรถเก่า พ่อพูดกับลูกสาว ลูกเรียนจบพร้อมกับเกียรตินิยมนี่คือรถที่พ่อซื้อไว้เมื่อหลายปีที่แล้ว เก่าพอสมควรเลย เดี๋ยวพ่อจะซื้อคันใหม่ให้แต่ก่อนอื่นลูกเอาคันนี้ไปขายให้พ่อก่อนได้ไหม ลูกขับมันไปที่ร้านรับซื้อรถเก่านะ แล้วบอกเขาว่าลูกจะขายคันนี้แล้วดูว่าเขาให้ราคาเท่าไหร่ ลูกสาวได้ค่ะพ่อ เธอตอบด้วยความกระตือรือร้นแล้วรีบขับไปที่ร้านรับซื้อรถเก่าทันที ไม่นานนักเธอก็กลับมาบอกพ่อของเธอว่า เขาให้ราคาหนู30,000 บาท เขาบอกว่าสภาพมันแย่มากแล้วค่ะพ่อ พ่อเลยบอกใหม่ว่า เอาอย่างนี้งั้นลูกขับไปที่โรงรับจำนำนะ แล้วดูว่าเขาตีราคาให้เท่าไหร่ ลูกสาวตอบโอเคแล้วขับออกไปอีกครั้งเป็บเดี๋ยวเธอก็กลับมาแล้วบอกด้วยเสียหน้าเศร้าๆว่า โรงรับจำนำให้แค่ 3,000 บาทเองค่ะ พ่อเขาบอกว่ารถมันเก่ามากๆแล้ว น้ำเสียงเธอหมดความมั่นใจอย่างเห็นได้ชัด พ่อปลอบลูกสาวแล้วบอกเธอว่า สุดท้ายแล้วลูกลองช่วยพ่อขับไปที่คาร์คลับ คลับของคนรักรถ แล้วเอารถให้เขาดูแล้วดูสิว่าเขาให้ราคาเท่าไหร่นะ ลูกสาวยอมขับออกไปอีกครั้งอย่างไม่เต็มใจนัก แต่เมื่อกลับมาเธอพุ่งเข้ามาหาพ่อแล้วพูดด้วยความตื่นเต้นมากๆว่า พ่อพ่อที่คาคลับมีบางคนบอกว่าเขาจะขอซื้อด้วยเงินถึง 3 ล้านบาทเลย เขาบอกว่าเพราะรถคันนี้มันคือนิสสันสกายไลน์ R34 มันเป็นรถระดับ iconic แล้วก็มีหลายคนเลยตามหารถคันนี้กันอยู่ พ่อยิ้มน้อยๆ แล้วบอกกับลูกสาวว่า ลูกจำไว้นะของสิ่งเดียวกัน แต่จะมีราคาไม่เท่ากันในแต่ละที่ ที่ที่ใช่จะเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามี ถ้าไม่มีใครเห็นคุณค่าอย่าไปโกรธเขาเป็นไปได้ว่าเราอยู่ในที่ที่ผิดเท่านั้นเอง แล้วลูกละจงเลือกอยู่ที่คนที่เห็นคุณค่าของเรา หากใครไม่เห็นค่าของเราจงตระหนักไว้ว่าถึงแม้เราเป็นดั่งทองคำหากอยู่ในที่ที่ไร้ค่าแล้วก็ไม่ต่างจากเศษเหล็กทั่วไปเท่านั้นเอง ขอบคุณบทความดีๆ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อมอบข้อความดีๆให้เพื่อนๆ